ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่129เทพกระบี่ซ่อนแสง บัณฑิตรอบๆตกตะลึงบัณฑิตคนที่พูดเรื่องกลิ่นเช้าโชนั้นก็ยิ่งประหวั่นพรั่นใจใครจะคิดละว่าชายหนุ่มหญิงสาวที่กำลังเต้นไปมาเมื่อครู่นี้กลับฉีกหน้าลงมืออำมหิตในพริบตาเด็กหนุ่มในเสื้อปักลายกระแทกหญิงสาวนั่นจมเข้าไปในเสาทองแดงภาพนี้ช่างป่าเถื่อนเสียจนติดตาทุกคน ไม่นานนักเฉินหวันอวินก็เดินเข้ามาเขาซัดฝ่ามือหนึ่งทีไปที่เสาทองแดงเสานั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและเยวิงหงซึ่งถูกฝังจมในนั้นก็รู้สึกราวกับถูกไฟฟ้าช็อต นางพลันปิดบังใบหน้าแล้วสะกิดเท้าหนีไปใบหน้าของหญิงสาวยับเยินไปหมดไม่อาจสู้หน้าผู้คนได้จริงๆแล้วนางจะยันตัวออกมาจากเสาด้วยตนเองก็ได้แต่เพราะเหล่าบัณฑิตที่มาห้อมล้อมข้างนอกนางรู้สึกว่าเสียหน้า ดังนั้นนางจึงยอมฝังใบหน้าจมอยู่ในเสาต่อสักพักและกะว่าจะหนีไปเมื่อมีคนน้อยลงกว่านี้แต่ผิดคาดเพราะคนยิ่งเยอะขึ้นทุกทีเฉินหวันอวินเดินไปที่ทาสหมาป่าที่ถูกปักไว้คาผนังภูเขาด้วยมีดมนตราและดึงมีดสองเล่มนั้นออกเพื่อปล่อยทาสหมาป่าให้เป็นอิสระจากณนอเขาจึงกระโดดลงจากหน้าผาและถอดเสื้ออชนอนอกของตนคลุมร่างของหลวงจีนอวินชื่ออะเพื่ออาการอุจาดหลังจากนั้นเขาจึงปลุกอวินชื่อขึ้นมา อวินชื่อมองลงไปที่กางเกงขาสั้นขาวและรู้ทันทีว่าหลังจากที่เขาหมดสติไปเขาถูกเด็กหนุ่มนามฉินมู่ปลดทรัพย์เรื่องนี้ทำให้เขายิ่งอับอายขายขี้หน้าเข้าไปอีกมูลค่าของจีวรขาวของเขานั้นสูงล้ำเหนือธรรมดามีราคาสูงเสียยิ่งกว่าอาวุธวิญญาณทั่วไปอวินชื่อต้องขายทรัพย์สมบัติจนหมดตัวเพื่อสะสมเงินได้มากพอที่จะซื้อจีวรนี้แต่สุดท้ายก็ถูกฉินมู่ขโมยไปไม่นานนักเฉินหวันหวินอวินชื่อเยวิงหงและทาสหมาป่าก็มารวมตัวกันอีกครั้งเฉินหวันอวินกล่าวด้วยรอยยิ้มศิษย์น้องทั้งหลายความสามารถของฉินมู่เป็นย่อ หางไรล่ะเยเว่ชิงหงแค่นเสียงเย็นชาเฮ้อเจ้าไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะเขาได้เจ้าถึงให้เราไปเป็นแนวหน้าทดสอบฝีมือเขาพี่ใหญ่เจ้าจะไม่กลอกกลิ้งเกินไปหน่อยหรือเฉินหวันอวินกล่าวตอบอย่างไม่ยี่หระในการศึกย่อมไม่เลือกวิธีการะนี่คือสิ่งที่ข้าเรียนรู้จากสนามรบข้ายังเรียนรู้ที่จะรู้เขารู้เราเพื่อรบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งหากว่าข้ายังไม่รู้จุดอ่อนของเขาข้าก็จะไม่มุทะลุลงมือกำลังฝีมือของเจ้าสองคนไม่ได้ด้วยไปกว่าข้าและในเมื่อพวกเจ้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ข้าก็คงยากเช่นกัน ดังนั้นข้าจึงได้แต่มองหาจุดอ่อนของเขาหากว่าข้าก็พ่ายแพ้เขาก็จะกลายเป็นพี่ใหญ่แห่งบัณฑิตนิเวศและกลายเป็นหน้าตาของพวกเราแทนอวินชื่อรับเรื่องนี้ได้มากกว่าเขารีบถามพี่ใหญ่แล้วจากการสังเกตพบอะไรล่ะ วิชาเวทมนต์พลังวัดกระบวนท่าไหวพริบการต่อสู้ทักษะและความคิดของเขาล้วนแต่อยู่ในระดับสุดยอดเฉินหวันอวินกล่าวต่อเขาประชันกำลังฝ่ามกับเจ้าเจ้าฝึกวิชาลัทธิพุทธและมีพลังป้องกันอันน่าตระหนกแต่ก็ยังคงแตกทำลายภายใต้ฝ่ามเขานี่แปลว่าพลังวัดของเขาแข็งแกร่งกว่าเจ้า พลังวัดของทาสหมาป่าก็เข้มข้นแข็งแกร่งเช่นเดียวกันและเพลงมีดของเขาก็เป็นเพลงมีดที่ใช้ในสนามรบแต่ทว่าเขากลับทำอะไรไม่ได้เลยและพ่ายแพ้ใน3กระบวนท่านี้แปลว่าไหวพริบการต่อสู้ของเขาและกระบวนท่าวิชาล้วนแต่อยู่ในระดับ สุดยอด และในการเอาชนะศิษย์น้องเยเว่เขาช่วงใช้วิชาทักษะและกระบวนการคิดเมื่อศิษย์น้องเยเว่ตรวจตราดูบาดแผลของทาสหมาป่าเขาก็ฉวยโอกาสลอบเข้ามาใกล้อย่างเงียบเชียบและทำให้ศิษย์น้องพลาดโอกาสเป็นฝ่ายจู่โจมทำให้เจ้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเต้นตามเขาไปอย่างใกล้ชิดและตกกับดักเขาในที่สุดเยเว่ชิงหวนระลึกถึงสถานการณ์เมื่อครู่ที่นางงอตัวติดกับฉินมู่ใบหน้านางแดงขึ้นมาก่อนที่จะแค่นเสียงเฮ่อเฉินหวันอวินกล่าวต่อเขาใช้กระบี่ได้เร็วสุดๆในการทาร้ายนักพรตหลิงอวินฉีกหน้าต่อหน้าคนทั้งปวงในถงนี้แปลว่าวิชา กระบี่ของเขาแข็งแกร่งที่สุดยิ่งไปกว่านั้นเขายังเอาชนะบัณฑิต10 กว่าคนในบัณฑิตนิเวศด้วยเวทมนต์ที่สามารถควบคุมสามนึกรู้ได้ ดังนั้นเขาจึงเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์เช่นกันบุคคลผู้นี้แทบจะไม่เปิดเผยจุดอ่อนเลยแม้แต่น้อย อวินชื่อและเย่ชิงยิ่งฟังก็ยิ่งแตกตื่นแม้ว่าเยเว่ชิงหงจะสอบถามจากปากคามของบัณฑิตคนอื่นๆเพื่อรู้กระบวนท่าที่ฉินมู่ใช้หมายจะรู้เขารู้เราแต่นางก็ไม่ได้มีความเข้าใจมากมายเท่ากับเฉินหวันอวินตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เฉินหวันอวินนั่งอยู่บนตำแหน่งพี่ใหญ่มาตลอดดูถ้าจะไม่ได้นั่งเปล่าๆแล้วพวกเราจะเอาชนะคนสมบูรณ์แบบที่ปราศจากจุดอ่อนเช่นนี้ได้อย่างไรล่ะอวินอชื่อพึมพำเฉินหวันอวินกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านนี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวเยาวพันนอกบอหน้าตาขอองอบันณที่ตอนนี้เวสอเรา หน้าตาขอองอมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเรา ดังนั้นเขาต้องแพ้เขาเป็นแค่ผู้คนที่ถูกละทิ้งที่ออกมาจากแดนโบราณวินาศหากว่าเขาไม่พ่ายแพ้เลยล่ะก็นี่ไม่หมายความว่าบัณฑิตจักรวรรดินสตินนั้นด้อยกว่าผู้คนที่ถูกละทิ้งหรอกหรือจิตวิญญาณเขาฮึกเหิมขึ้นมาพลางกล่าวอย่างแช่มช้าเขาไม่มีจุดอ่อนในทุกๆแง่และข้าก็เค้นมันสมองหาจุดอ่อนในวิชาฝึกปะรือของเขาและข้าพบมันอวินชื่อและเยเว่ชิงหงสถานใจพวกเขามองผู้พูดเป็นสายตาเดียวกันเฉินวานอวินยิ้มน้อยๆข้าพบจุดอ่อนในวิชาฝึกปรือของเขาเมื่อเขาใช้ทักษะจู่โจมต่อสู้กับพวกเจ้ามันมีร่องรอยของ ความอ่อนแอที่แทบจะจับสังเกตไม่ได้เมื่อเขาโคจรปราณชีวิตนั่นคือจุด ที่เป็นช่องโหว่ของเขาข้ายังคงต้องสังเกตการเขาต่ออีกสักพักเพื่อระบุจุดอ่อนดังกล่าวให้แน่ชัดเยเว่ชิงหงแล้วถึงค่อยยอมรับฝีมือและถอนหายใจไม่แปลกเลยที่พวกเราพ่ายแพ้แก่เจ้าตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาเจ้านี่เหนือล้ำกว่าพวกเราไปขั้นหนึ่งจริงๆเฉินหวันอวินแย้มยิ้มข้าคงไม่รุดหน้าขนาดนี้หรอกถ้าไม่มีพวกเจ้าหน้าแรงกดดันอันเกิดจากที่พวกเจ้าขวนขวายจะตามข้าให้ทันผลักดันให้ข้าทุ่มเทกายใจในการฝึกวิชายุทธเมื่ออาระบุตำแหน่งจุดอ่อนของเขาได้แน่ชัดแล้วข้าก็จะลงมือและจะเอาชนะเขาอย่างเปิดเผยโออาจ ต่อหน้าบัณฑิตทั้งหมดในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเพื่อปกป้องชื่อเสียงเกียรติภูมิของบัณฑิตแห่งจักรวรรดิสันตินิรันดร์ของพวกเราเมื่อฉินมู่เดินเข้าไปในบัณฑิตนิเวศบัณฑิตทุกคนที่เห็นเขาล้วนแต่มีสีหน้าผวาเห็นได้ชัดว่ามีคนไม่น้อยที่เห็นภาพตอนเขาซัดกระแทกเยเว่ชิงหงจนจมเข้าไปในเสาทองแดงและตอนที่เขาปักทาสหมาป่าไว้คาผนังภูและบางคนถึงกับได้ยินข่าวลือว่าเขาอัดอวินชื่อจนหมดสติแล้วโยนร่างลงจากหน้าผา2 ใน 3ของยอดฝีมืออันดับต้นของบัณฑิตนิเวศได้พ่ายแพ้ยับเยินภายใต้น้ำมือผู้คนที่ถูกละทิ้งแห่งแดนโบราณ วินาศนอกจากเฉินหวันอวินแล้วจะมีใครล่ะที่จะสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของฉินมู่ ได้ ฉินมู่ผลักประตูเปิดและเดินเข้าไปในบ้านของเขาหลังจากนั้นจิ้งจอกน้อยก็โผล่หัวมาแล้วตะโกนนี่ยังมีใครจะมาถ่ายกล่องกระบี่คืนไปไหมถ้าไม่มีแล้วข้าจะเอาไปขายที่เมืองให้หมดช้าก่อนบันทิต่อผู้หนึ่งตะโกนขึ้นมาทันทีช้าๆอย่าเพิ่งข้าจะมาซื้อกล่องกระบี่ข้ากลับไปข้าด้วยอย่าเพิ่งงอขายนะข้าจะมาไถ่ถอนเมื่ออาหาเงินมาครบ จิ้งจอกน้อยเงินค่าขนมเดือนนี้ของข้ายังไม่มาเลยเจ้าผ่อนผันให้ข้าหน่อยได้ไหมและคืนกล่องกระบี่ให้ข้าก่อนถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องเขียนใบประกันนี้แล้วรับใบประกันนี้กลับเมือน อ๋อเจ้ามีเงินมาคืนฮู่หลิงเอ๋อจัดการธุระเรื่องกล่องกระบี่เรียบร้อยและได้ใบประกันนี้กำหนึ่งกลับเข้ามาในเรือนคุณชายท่านช่วยตรวจดูให้หน่อยว่าใบประกันพวกนี้เขียนถูกไหมข้าอ่านหนังสือไม่ออกฉินมู่ยิ้มครึ่งบึ้งครึ่งเจ้าอ่านหนังสือไม่ออกแต่ยังกล้ารับใบประกันนี้อีกหรือใบประกันพวกนี้เขียนไม่ผิดเจ้าเก็บมันไว้ดีๆละกันฮู่หลิงเอ๋อลิงโลดและรีบเก็บใบประกันเหล่านั้นไว้ในรูในกำแพงฉินมู่เรียกนางมาแล้วกล่าวยังเหลืออีก2 วันก่อนที่จะเริ่มเปิดการเรียนการสอนข้าจะสอนวิชาวิญญาณเสกสรรให้กับเจ้า ฮู่หลิงเอ๋อรีบนั่งลงอย่างเรียบร้อยและฉินมู่ก็เริ่มอธิบายวิชาวิญญาณเสกสรรวิชาวิญญาณเสกสรรนี้เป็นนิพนธ์สุดท้ายใน7นิพนธ์วิชานี้สามารถฝึกปรือได้โดยยมมนุษย์และปีศาจหลังจากที่เขาอ่านคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์มาได้หลายวันเขาก็พอบอกว่าวิชานี้เหมาะให้ปีศาจใช้ในการฝึกปรือจากการสั่งสอนของเฒ่าหนกเขาได้อ่านหนังสือและวรรณกรรมจำนวนมากสิ่งที่เท่าหนกสอนเขามิใช่แค่ลัทธิขงจื้อยังมีบทกวีโบราณจำนวนอันยากจะออกเสียงสะกดแต่เพราะอย่างนี้จึงทำให้ฉินมู่เข้าใจคัมภีร์อื่นได้ง่ายดายฉินมู่พยายามลดทอนคำอธิบายของเขาให้เรียบง่ายที่สุดและช่วยให้จิ้งจอกน้อยเข้าใจคัมภีร์7นิพนธ์นี้นับว่าเป็นสุดยอดวิชาในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์และคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ก็เป็นคัมภีร์ที่ทำให้คนสามารถสำเร็จเทพสามเรมทั้งยังเป็นบรมคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิมารฟ้าวิชาวิญญาณเสกสรรเป็นหนึ่งในนั้น ดังนั้นความลึกซึ้งซับซ้อนของวิชาจึงเห็นได้ถนัดชัดตาภายใน2 วันนี้ฉินมู่ได้พยายามทำให้วิชาอันซับซ้อนเหล่านั้นเรียบง่ายขึ้นและสอนให้ฮู่หลิงเอ๋อและฮู่หลิงงอเอ๋อก็สามารถบรรลุความเข้าใจในพื้นฐานวิชาได้ในที่สุดและกำลังทดลองกลั่นสร้างอาทานกวิญญาณของตนจุดประสงค์เดิมค่ะองค์วิชาสากสรรนี้คืออาการเป้ลี่ยนทารกวิญญาณของตนหากว่าคนผู้หนึ่งมีกายาวิญญาณเต่าดำทารกวิญญาณของเขาก็จะเป็นทานวิญญาณเต่าดำและด้วยการฝึกปรือวิชาวิญญาณเสกสรรนี้คนผู้นั้นก็จะสามารถเปลี่ยนทารก วิญญาณเต่าดำของตนให้กลายเป็นทานกวิญญาณพยัคฆ์ขาวหรือทานวิญญาณประเภทอื่นๆแม้แต่คุณสมบัติธาตุของปราณชีวิตก็จะแปรเปลี่ยนไปเช่นกัน ดังนั้นวิชานี้จึงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในสุดยอดวิชาในคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์แน่นอนล่ะทุกวิชาใน7นิพนธ์เสกสรรล้วนแต่เปี่ยมมนตราน่าตะลึงลานไม่ใช่แค่วิชาวิญญาณเสกสรรนี้สาเหตุที่ฉินมู่รู้สึกว่าวิชาวิญญาณเสกสรรเหมาะกับปีศาจมากกว่าเพราะว่าปีศาจและสัตว์พิสดารอย่างฮู่หลิงเอ๋อและลิงยักษ์อสูรนั้นไม่มีทานวิญญาณและไม่มีสมบัติเทวะทานวิญญาณในเมื่อพวกเขาไม่มีสองสิ่งนั้นก็คงได้แต่สร้างมันขึ้นมาด้วยตนเองและตอนนี้ฮู่หลิงเอ๋อกำลังฝึกปรือวิชาวิญญาณเสกสรรนางก็จะสามารถมีทานวิญญาณเป๊นอของตนเอง ซ้ำยังสามารถแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์ทางวิญญาณของตน2วันถัดมามหาวิทยาลัยจักรวรรดิเปิดภาคเรียนฉินมู่และบัณฑิตเข้าใหม่คนอื่นๆตามครูผู้สอนไปที่คลังเพื่อเลือกเฟ้นกล่องกระบี่ยาเซียนเสื้อผ้าเตาหลอมยาหยกพู่กันหมึกและแท่นเขียนแลยังมีถุงเหรียญที่กล่าวว่าเป็นเงินเดือนของขุนนางให้ด้าวยฉินมู่ได้ยินบัณฑิตคนอื่นๆพูดว่ามันเป็นเงินให้ใช้จ่ายประจำเดือนและสามารถมารับได้ทุกๆเดือนแม้ว่าจะไม่มากมายอะไรนักมีแค่12เหรียญมันก็นับว่าเพียงพอใช้จ่ายสำหรับสามัญชน ตราบใดที่ใครก็ตามเป็นบัณฑิตในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเขาก็จะถือว่ากินตำแหน่งขุนนางชั้น8ดังนั้นสภาราชสำนักจึงต้องจ่ายเงินเดือนให้พวกเขาฉินมู่รับข้าวของที่มหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้ให้จากนั้นไปที่หน้าโถงบรมสิกขาปรมาเจ้าซึ่งอยู่ที่นั่นกำลังกล่าวสุนทรพจน์ซึ่งไม่มีอะไรมากลอกจักให้กำลังใจและกระตุ้นให้บัณฑิตทั้งหลายตั้งใจเล่าเรียนและฝึกปรือฉินมู่เอาข้าวของของเขากลับมาเก็บไว้ที่ห้องและตามบัณฑิตใหม่อื่นๆไปที่โถงซ่อนแสงเพื่อรับฟังการสอนที่นั่นมีสมาชิกราชวงศ์ที่มาฟังการบรรยายเช่นกัน เมื่อฉินมู่มองไปรอบๆเขาก็เห็นเด็กสาวที่คุ้นหน้าคุ้นตาซึ่งกำลังขยิบตาให้เขาอย่างไรก็ตามเมื่อคนอื่นๆมองมาทางนางก็จะวางท่าสูงส่งขึงขังทันทีน้องเจ็ดเจ้าทำอะไรน่าเด็กสาวคนนี้คือหลิงอวิจิวและองค์ชายที่นั่งติดกับนางมุ่นคิ้วเล็กน้อยพลางถามด้วยเสียงเบาเมื่อเห็นนางชะเง้อชะแงะและดูฉินมู่อยู่บ่อยๆโถงซ่อนแสงมีชายผู้หนึ่งนั่งอยู่ใจกลางเขาสวมชุดยาวสีดำนั่งอยู่พร้อมกับมีกระบี่พาดที่เข่าเขาคือครูผู้สอนแห่งโถงซ่อนแสงสายตาอันคมกริบราวกระบี่ของเขากวาดตามองเหล่าบัณฑิตและเมื่อสายตาเขากวาดไอ ประพบฉินมู่หางตาเขาก็กระตุกเขาเริ่มมาบรรยายด้วยจังหวะอันไม่ช้าไม่เร็วโถงซ่อนแสงคือโถงแห่งการเรียนกระบี่แล้วอะไรคือการซ่อนแสงนักบุญเคยกล่าวไว้ว่าข้ามีกระบี่3เล่มเจ้าสามารถเลือกเล่มใดก็ได้ในนี้แต่ทว่าพวกมันไม่อาจใช้ในการสังหารผู้คนเล่มแรกเรียกว่าซ่อนแสงซ่อนจาก สายตาซ่อนจากการใช้สอยแม้ว่าเจ้าแต่ต้องมันเจ้าก็ไม่สามารถสัมผัสมันได้ผ่านวัตถุโดยที่วัตถุไม่สำเนียกรู้นี่คือที่มาของซ่อนแสงเมื่อใครก็ตามบประรู้ถึงขั้นนี้เขาก็จะกลายเป็นเทพกระบี่ฉินมู่ตกตะลึงและพึมพำในใจครูผู้สอนคนนี้คือหัวหน้าโถงกระบี่ของลัทธิศักดิ์สิทธิ์เรา หัวหน้าโถงกระบี่ในชุดดำมีร่างสูงใหญ่และสีหน้าหยิ่งยโสเมื่อเขาถูกเป่ากระเด็นด้วยการแทงเดียวของฉินมู่เขาไม่ทันมีโอกาสได้ใช้กระบวนท่าเลยด้วยซ้ำทว่าฉินมู่รู้สึกพิกลมหาวิทยาลัยใจกระวันดิเป๊ะณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจักรวรรดิสันตินิรันดร์เหตุใดถึงรับหัวหน้าโถงลัทธิมารฟ้ามาเป็นผู้สั่งสอนบัณฑิตหลังจากที่หัวหน้าโถงกระบี่บอกเล่าที่มาที่ไปของนามโถงซ่อนแสงแล้วเขาก็กล่าวต่อกระบี่เมื่อฝึกฝนถึงขั้นซ่อนแสงมันก็จะไปถึงพรมแดนอัศจรรย์ขีดขั้นอันสุดยอด ดังนั้นมันจึงรู้จักในอีกชื่อว่าเต๋ากระบี่ และในโลกล่ายุคสมัยนี้มีเพียงคนหรือสองคนเท่านั้นที่บรรลุถึงขั้นนี้ได้และมีเพียงคนเดียวที่รู้จักกันในชื่อว่าเทพกระบี่ซ่อนแสงข้านั้นเทียบเขาไม่ติดฝุ่นพวกเจ้าทุกคนล้วนเป็นบัณฑิตที่มาจากทั่วสารทิศพวกเจ้าควรตั้งเป้าหมายขีดขั้นพรมแดนสูงสุดของกระบี่ไว้เป็นปณิธานและต้องไม่ขี้เกียจขี้คร้านวันนี้ข้าจะสอนพื้นฐานของวิชากระบี่ท่วงท่าที่พื้นฐาน ที่สุดของกระบี่อันได้แก่แทงพลิกเฉียดและสะบัดบัณฑิตในโถงฟังแล้วก็แตกตื่นอย่างยิ่งแทนที่จะสอนเพลงกระบี่อันลึกล้ำโถงซ่อนแสงแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ อีกกลับสอน ท่วงท่าพื้นฐานของวิชากระบี่แทนนี้พวกเขาจำเป็นต้องถ่อมาถึงมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเพื่อมาเรียนพื้นฐานพวกนี้จริงๆน่าหรือหัวหน้าโถงกระบี่กล่าวอย่างเคร่งขรึมอย่าดูแคลนพื้นฐานวิชากระบี่หากว่าพื้นฐานขององค์เจ้าไม่แน่นหนาเพลงกระบี่ฉวัดเฉวียนพริบพราวทั้งหลายของเจ้าก็จะไร้ค่าเมื่อ3 ปีก่อนข้าได้พบกับเด็กน้อยผู้หนึ่งอายุเพียง 11-12 เขามีพื้นฐานอันแน่นหนาอย่างไม่น่าเชื่อและเมื่อข้าต่อสู้กับเขาในขั้นวรยุทธ์ทารกวิญญาณเขาก็เอาชนะข้าด้วยกระบี่ไม้เพียงเล่มเดียวนั่นแหละข้าจึงตระหนัก ถึงความสำคัญของพื้นฐานวิชากระบี่เสียงฮือฮาดังขึ้นมาในหมู่บัณฑิตพวกเขาพึมพำสามารถเอาชนะอาจารย์ด้วยกระบี่ไม้เล่มเดียวหรือว่าเด็กคนนี้คือเทพกระบี่หัวหน้าโถงกระบี่ส่ายหน้ายังหรอกเด็กผู้นี้คงเพิ่งอายุ15เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบรรลุขั้นเทพกระบี่ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่130ขวางประตูสังหารหัวใจ ใบหน้าฉินมู่แดงเรื่อขึ้นมาเล็กน้อยเพราะเขารู้ว่าหัวหน้าโถงกระบี่กำลังกล่าวถึงเขาหัวหน้าโถงกระบี่น่าจะใคร่ครวญตรึกตรองถึงความพ่ายแพ้ของตนนั่นจึงทำให้เขาขวนขวายลงแรงไปกับพื้นฐานวิชากระบี่ของเขาและบัดนี้ทักษะของเขาก็มีได้อ่อนได้เหมือนเคยและน่าจะรุดหน้าไปอีกหลายขั้น ตอนนี้ฉินมู่คงเอาชนะเขาด้วยการแทงเดียวไม่ได้แล้วหัวหน้าโถงกระบี่สั่งสอนบัณฑิตทุกคนเกี่ยวกับพื้นฐานท่วงท่ากระบี่และฉินมู่ก็พยักหน้าในใจหลังจากที่ตรึกตรองมาตลอด 2-3 ปีนี้หัวหน้าโถงกระบี่ก็เข้าถึงแก่นแท้ใจความของพื้นฐานวิชากระบี่แม้ว่าจะยังมีชาองค์โหว่อยู่บ้างแต่ก็นับว่าก้าวหน้าไปอย่างยิ่งเมื่ออาขาบเรียนจบลงฉินมู่กำลังจะออกจากโถงซ่อนแสงแต่ทันใดนั้นหัวหน้าโถงกระบี่ก็เรียกเขาเอาไว้ฉินมู่อยู่ก่อนเฉินหวันอวินเยเว่ชิงหงและอวินชื่อล้วนแต่ตกตะลึงพวกเขาทั้งสามมองกันไปมาจากนั้นจึงเดิน ออกมาจากโถงซ่อนแสงหลิงอวีจิวซึ่งหมายจะเข้ามาคุยกับฉินมู่หลังจบคาบได้แต่ละความคิดเมื่อเห็นเช่นนั้นและนางก็ถูกสมาชิกราชวงศ์ 3-4 คนลากไปด้วยบัณฑิตทุกคนออกจากโถงซ่อนแสงเหลือแต่ฉินมู่และหัวหน้าโถงกระบี่ เจ้าลัทธิน้อยท่านคิดอย่างไรกับทักษะกระบี่ของข้าหัวหน้าโถงกระบี่ลุกขึ้นและเอ่ยถามอย่างสำรวมฉินมู่กล่าวเจ้าก้าวหน้าไปเปิดมากสายตาของหัวหน้าโถงกระบี่เป็นประกายทันทีแล้วหากเทียบกับท่านล่ะฉินมู่คิดอยู่หน่อยจากนั้นนอสายหน้าเจ้ายังไม่สุกงอมดีพื้นฐานของเจ้าไม่มั่นคงเท่ากับข้ายิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าพื้นฐานของพวกเราจะเท่ากันเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าในวรยุทธ์ข้านอเดียวว่าการพลังวัดของข้าแข็งแกร่งกว่าเจ้าหลายเท่าและวิชาทักษะของข้าก็ล้ำเลิศกว่าเจ้านั้นทุ่มความสนใจแต่กับกระบี่ละ เลยทักษะอื่นๆดังนั้นเจ้าจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าในขั้นวรยุทธ์เดียวกันอย่างไรก็ตามความก้าวหน้าของเจ้าก็นับว่ามากโขอยู่ดีหัวหน้าโถงกระบี่โค้งกายคารวะด้วยมารยาทอของลูกศิษย์ด้วยสีหน้าอันเคร่งขรึม นั่นแหละข้าจึงอยากจะเรียนถามเจ้าลัทธิน้อยให้ช่วยชี้แนะข้าสักสองสามอย่างข้าเพิ่งสอนพวกเขาไปเมื่อครู่และบัดนี้ข้าวิงวอนอย่างจริงใจให้ท่านสอนข้าฉินมู่จึงนั่งลงด้วยสีหน้าสงบได้สิเพราะถึงอย่างไรเจ้าก็เป็นหัวหน้าโถงของลัทธิข้าไม่เสียหายอะไรที่จะชี้แนะเจ้าวิชากระบี่นั้นไม่ใช่แค่วิชากระบี่ทักษะท่า ร่างวิชาฝึกปรือวิชาหมัดทารกวิญญาณล้วนแต่สำคัญเท่าเทียมกันกระบี่ที่เจ้าสอนพวกเขานั้นยังมิได้หลอมรวมด้านเหล่านี้เป็นหนึ่ง หัวหน้าโถงกระบี่ถามจะหลอมรวมด้านเหล่านี้เป็นหนึ่งได้อย่างไรฉินมู่ถ่ายทอดท่วงท่ากระบี่แทงที่เขาได้รับจากผู้ใหญ่บ้านให้แก่เขาและหัวหน้าโถงกระบี่ก็พลันกระจ่างแจ้งปัญญาพลางพึมพำกับตนเองที่แท้นี้ก็คือวิธีเปล่งพลานุภาพของตนให้เต็มพิกัดผิดแล้วผิดแล้วกระบี่ที่ข้าฝึกปรือมากกว่า100 ปีผิดชัดๆขอบคุณเจ้าลัทธิน้อยอย่างยิ่งที่ให้การชี้แนะ ในขณะเดียวกันที่นอกโถงซ่อนแสงเฉินหวันอวินและคนอื่นๆมีสีหน้าเคร่งเครียดเย่ชิงหงนั้นดูโมโหอย่างหนักครูผู้สอนนี้ลำเอียงเลยจริงๆถึงกับปฏิบัติต่อ เขาเป็นพิเศษสอนวิชากระบี่ให้เขาตัวต่อตัว วิชากระบี่เขาก็เก่งกาจจะตายอยู่แล้วแล้วยังมีครูผู้สอนที่ช่วยฝึกเขาเป็นการเฉพาะอีกอย่างนี้พวกเราจะมีโอกาสชนะเขาได้อย่างไรเฉินวันหวินกล่าวอย่างไร้อารมณ์พวกเจ้าจะกังวลทำไมไม่ว่าครูผู้สอนจะถ่ายทอดเพลงกระบี่เลิศสำแค่ไหนให้แก่เขาเขาก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้ข้าเพียงแต่ต้องคว้าจับจุดอ่อนในวิชาฝึกปรือเขาให้มั่นแล้วอัดเขาให้น่วมเจ้าว่าอย่างไรก็ว่าอย่างงอนั้นแต่อย่าเผลอกาดตกละอวินชื่อเตือนเฉินหวันอวินพยักหน้าไม่ต้องห่วงเมื่อเขาก้าวรุดหน้าข้าเองก็ไม่ลาหลัง ไม่กี่วันมานี้ข้ากดทับพลังวัดของข้าเอาไว้และรู้สึกเหมือนกำลังจะแตกขอบวรยุทธ์ขั้น6ทิศด้วยวรยุทธ์ขั้น5ธาตุที่ปริ่มเต็มถึงขีดสุดข้าจะเอาเขาไม่ลงได้อย่างไรรับการสอนพิเศษ จากครูผู้สอนนั้นมีแต่ทำให้เขาเสียวในการฝึกเพลงกระบี่ใหม่และทำให้เขาไม่มีเวลาฝึกพลังวัดการเอาชนะเขาได้ในขั้น5ธาตุคือความปรารถนาของข้ามิเช่นนั้นแล้วข้าคงนึกเสียใจแม้ว่าจะได้บรรลุเป็นผู้ฝึกวิชาเทวะก็ตามทั้งสองคนนั้นไม่มีทางคิดฝันว่าสถานการณ์ในโถงซ่อนแสงนั้นมิได้เป็นอย่างงอที่พวกเขาคาดคะเนหัวหน้าโถงกระบี่ในตอนนี้เหมือนกับนักเรียนที่กระหายความรู้และฉินมู่ก็คืออาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาให้คำชี้แนะแก่หัวหน้าโถงกระบี่ในวิธีการฝึกปรือกระบี่หากทั้งสามคนเห็นสถานการณ์จริงคงเบิ่งตาจนลูกตา หลุดจากเบ้าหัวหน้าโถงกระบี่คิดทบทวนย้ำในใจถึงวิธีการหลอมรวมทุกแง่ของพละกำลังเข้าไว้ในกระบี่เดียวและฉินมู่ก็นึกขึ้นมาได้แม้ว่าพื้นฐานของข้าจะแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งแต่ข้าก็ไม่มีความรู้มากมายเกี่ยวกับเพลงกระบี่ข้าหมายให้หัวหน้าโถงกระบี่ชี้แนะข้าเช่นกันหัวหน้าโถงเพื่องอกล่าวไปว่านักบุญมี3กระบี่และเจ้าอธิบายแค่กระบี่ซ่อนแสงกระบี่แรกและไม่ได้พูดถึงกระบี่อีก2เล่มกระบี่อีก2เล่มนั้นคืออะไรหรือหัวหน้าโถงกระบี่ตอบกระบี่แรกซ่อนแสงกระบี่ที่2อุ้มเงากระบี่ที่3ทะลวงราตรีจริงๆแล้วคือ3ขีดค่านอของเต่ากระบี่พวกนี้คือถ้อยคำที่เขียนไว้โดยราชครูสันตินิรันดร์ในตำราทฤษฎีกระบี่ของเขาซึ่งอาจักรพรรดิถึงกับเรียกมันว่า3กระบี่โอรสสวรรค์ท่านบอกข้าให้ช่วยชี้แนะแต่ข้าคงมิบังอาจความสำเร็จ เชิงกระบี่ของผู้เรียนนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้สอนข้าสามารถสอนบัณฑิตคนอื่นๆได้แต่ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะสอนท่านฉินมู่เข้าใจความหมายของเขาการร่ำเรียนวิชาควรหาอาจารย์ที่ดีที่สุดหลวงจีนหมิงซี่นอแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำรามเป็นตัวอย่างหนึ่งอาจารย์ของเขาไม่สามารถบรรลุเข้าใจฟ้าคำรามแปดจู่โจมจนถ่องแท้ ดังนั้นฟ้าคำรามแปดจู่โจมที่เขาถ่ายทอดให้หมิงซินจึงมีช่องโหว่ตันกะชนิดเดียวกันหากว่าหัวหน้าโถงกระบี่มิได้บรรลุความเข้าใจในกระบวนท่าอย่างชัดแจ้งและฝืนถ่ายทอดให้กับฉินมู่ฉินมู่ก็จะรับสืบทอดจุดอ่อนของเขา ดังนั้นหากจะร่ำเรียนยอดวิชาก็ต้องเสาะหายอดอาจารย์ฉินมู่มีสีหน้าวูบไหวจากนั้นเอ่ยถามแล้วข้าจะไปอ่านทฤษฎีกระบี่ได้ที่ไหนเรือนบันทึกสวรรค์หัวหน้าโถงกระบี่กล่าวต่อเจ้าวลัดน้อยบัตรนี้เป็นบัตรผ่านสำหรับเข้าเรือนบันทึกสวรรค์ตราบใดที่ท่านมีบัตรนี้ท่านสามารถเข้าไปอ่านตำราต่างๆในเรือนบันทึกสวรรค์ได้ฉินมู่ใจฟูฟ่องขึ้นมาทันทีเขายังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเยือนเรือนบันทึกสวรรค์ที่นั่นสั่งสมตำราและคัมภีร์จากทุกสำนักหลากตระกูลทั่วทั้งจักรวรรดิเขาจะไม่ไปชมดูได้อย่างไร เจ้าลัทธิยังไม่ได้รับประทานอาหารเที่ยงใช่หรือไม่ หัวหน้าโถงกระบี่เผยยิ้มที่หาได้ยากของเขาและเชิญข้าเองก็กำลังจะไปทานอาหารเที่ยงเชิญท่านไปที่บ้านอันต่ำต้อยของข้าข้ายังมีข้อสงสัยในการฝึกกระบี่อยากเรียนถามเจ้าลัทธิน้อยต่อพวกเราสามารถคุยไประหว่างมื้อได้ฉินมู่ลังเลที่บ้านข้างมีจิ้งจอกน้อยรออยู่พานางมาด้วยเลยฉินมู่และหัวหน้าโถงกระบี่ออกมาจากโถงซ่อนแสงด้วยกันและกลับไปยังบัณฑิตนิเวศฮูหลิงเอ๋อซึ่งกำลังฝึกวิชาวิญญาณเสกสรรได้ยินว่าจะไปทานอาหารกัน นางก็รีบวิ่งออกมาด้วยความตื่นเต้นมีสุราไหมมีหัวหน้าโถงกระบี่ตอบ ฮู่หลิงเอ๋อโห่ร้องดีใจและรีบขี่ลมปีศาจตามพวกเขาไปทันทีสองชายและหนึ่งจิ้งจอกไปยังเรือนพักของหัวหน้าโถงกระบี่เรือนพักนี้เรียบง่ายอย่างยิ่งมันเป็นบ้านมีบริเวณที่มีองค์ประตูเหมือนเรือนพักบัณฑิตและเขาไม่มีบ่าวรับใช้แม้แต่คนเดียวฉินมู่มองไปรอบๆและพบว่าไม่มีบุคคลอื่นอยู่ที่นี่หัวหน้าโถงกระบี่ลงมือประกอบอาหารด้วยตนเองอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำอาหารกินเองในบ้านหัวหน้าโถงเจ้าไม่มีภรรยาหรือฉินมู่ถามอย่างสงสัยภรรยา ความเร็วการประกอบอาหารของหัวหน้าโถงกระบี่นั้นว่องไวเป็นอย่างยิ่งด้วยการใช้ไฟแท้สมาธิในการหุงต้มผัดอาหารไฉนจะไม่เร็วได้ละไม่นานนักชายกลางคนก็ยกอาหารมาเสิร์ฟและตักข้าวแจกทำไมข้าต้องมีภรรยาด้วยยอเหล่าวุ่นวายจะตายฮู่หลิงเอ๋อชิมอาหารที่เขาทำมาและตกตะลึงโหร่อยมาก หัวหน้าโถงกระบี่ฝีมือทำครัวของเจ้านี่เยี่ยมยอดสุดๆดีกว่าพ่อครัวมืออาชีพหลายต่อหลายคนในเมืองหลวงว่าแต่ทำไมเจ้าไม่หาภรรยาล่ะข้าเคยมีครั้งหนึ่งตอนนั้นข้าเพลิดเพลินกับสตรีนางหนึ่งในลัทธิแต่นั่นเป็นเรื่องสมัยที่ข้ายังเยาว์ วาและทำแต่เรื่องไร้สาระหัวหน้าโถงกระบี่หวนระลึกอดีตจากนั้นก็ส่ายหัวตอนนั้นข้ามาพบว่ากระบี่สามารถนำความรื่นเริงใจมาให้แก่ข้ามากกว่าที่สตรีจะทำได้ ดังนั้นข้าจึงคิดว่าทำไมต้องวุ่นวายไม่เข้าเรื่องพวกเราจึงอย่าร้างกันเจ้าลัทธิน้อยผู้หญิงน่ะเป็นสิ่งน่าระคาญดังนั้นอย่าไปเสาะหาผู้หญิงเลยพวกนางจะเรียกร้องให้ท่านต้องงอใส่ใจใช้เวลารวมกับพวกนางและพยายามเอาใจพวกนางให้มีความสุขบางทีก็หยอกล้อยั่วเย้าท่านบางทีก็เอาเล็บข่วนหน้าพวกเราควรทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกวิทยายุทธและการฝึกปรือกระบี่จะนำมาซึ่งความรื่นเริงใจอันล้นเหลือก็ว่าผู้หญิงนำความรื่นเริงใจมาให้เราไม่ได้หรอก ดังนั้นท่านต้องปฏิเสธผู้หญิงอย่างหัวเด็ดตีนขาดฮู่หลิงเอ๋อสะทกสะท้านและถกเถียงหัวหน้าโถงกระบี่เจ้าพูดผิดชัดๆผู้หญิงไม่ดีตรงไหน ปราณชีวิตของหัวหน้าโถงพลันส่งเสียงหึงราวกับมีกระบี่นับไม่ถ้วนกำลังปะทะกันอยู่เขากล่าวอย่างไม่ยี่ระเจ้าไม่มีทางเข้าใจความรื่นเริงที่การฝึกปรือกระบี่มอบให้แก่ข้าอธิบายกับเจ้าไปก็เสียแรงเปล่าฉินมู่กระพริบตาปริบอย่างไร้เดียงสาขีดขั้นนอเต่ากระบี่ของหัวหน้าถงนั้นสูงล้ำเกินไปและเขายังไม่อาจเข้าใจขีดขั้นนี้ได้สองชายอและหนึ่งจิ้งจอกทานอาหารกลางวันเสร็จหัวหน้าถงกระบี่ก็ปรึกษาฉินมู่อีก 3-4 คำถามก่อนที่จะจมลงไปในห้วงคิดตรึกตรองไม่พูดไม่จาอยู่เนิ่นนานฉินมู่กำลังจะกล่าวลาหัวหน้า ถงกระบี่ก็ตื่นจากภวังค์แล้วลึกขึ้นเจ้าลัทธิน้อยข้าไม่ส่งท่านนะฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้เขาโบกมือกลับไปให้เขาหัวหน้าถงกระบี่มีนิสัยใจคอประหลาดจริงๆเขาส่ายหน้านึกไม่ออกเลยแฮะว่าใครเป็นเด็กกอสาวที่เขาตกหลุมรักในตอนนั้นข้าอาจจะเป็นพ่อสื่อสมานใจพวกเขากลับมาได้แต่ด้วยนิสัยใจประหลาดของหัวหน้าถงกระบี่ต่อให้กลับมาคืนดีกันเดี๋ยวยวก็เลิกกันอีกเขากลับไปยังบัณฑิตนิเวศและพบว่ามีบัณฑิตจำนวนมากเดินลงจากภูเขาทั้งบัณฑิตจากอุทยานราชวงศ์และจากบัณฑิตนิเวศต่างก็เดินออกมาและมุ่งหน้าละ งอไปทางตีนเขาฉินมู่กำลังพิศวงใจและตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องเรียกพี่ฉินทางนี้ ฉินมู่มองไปและเห็นว่าอย่างท่ามกลางกลุ่มผู้คนเขาจึงเดินเข้าไปฮู่หลิงเอ๋อเอ่ยปากถามอ้วนว่าเกิดอะไรขึ้นหน้าเว่ยย้ำยิ้มยิ้มพวกพี่ไม่รู้หรือข้าได้ยินว่ามีนักพรตเต๋ามาที่ตีนเขาและบอกว่าพวกเขามาจากสามนักเต๋าเขาพาสิทธิ์มาด้วยหนึ่งคนและนั่งอยู่ตีนเขาขวางทางอยู่อย่างนั้นฉินมู่ตกตะลึงและกล่าวพวกเขากำลังขวางประตู เว่ยหยงพยักหน้าแล้วกล่าวพวกเขากำลังขวางประตูจริงๆนั่นแหละสามนักเต๋าเป็นสามนักฝ่ายธรรมะที่ใหญ่ที่สุดและนักพรตที่ขวางประตูอยู่เรียกตนเองว่าตันหยางจื่อและเรียกเด็กหนุ่มข้า งอว่าเต๋าจือครูผู้สอนคนหนึ่งเข้าไปถามไถ่และพวกเขากล่าวว่าไม่ได้มาหาเรื่องอะไรเพียงแต่ต้องการมาแลกเปลี่ยนวิชาฝีมือเขากล่าวว่าเขาได้ยินกิตติศัพท์ร่ำลือถึงมหาวิทยาลัยจักรวรรดิว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของโลกล่าอันรวบรวมผู้มีพรสวรรค์จากทั่วแดนดินดังนะนอเขาจึงได้นำเต๋าจือจากสามนักเต๋ามาเยี่ยมเยือนมหาวิทยาลัยจักรวรรดิและแลกเปลี่ยนเทียบเคียงวิชาและทักษะเทวะระหว่างสามนักเต๋าและมหาวิทยาลัยจักรวรรดิฉินมู่สถานใจและปล่อยลมหายใจที่กลั้นไว้ก่อนจะกล่าวอย่างแช่มช้าแผนร้ายกาจอะไร อย่างนี้เว่ยหยงมีสีหน้าฉงนพวกเขาโจมตีไปที่หัวใจสายตาของฉินมู่ไหววูบตอนนี้มีหลายสำนักที่ฉวยโอกาสก่อกบฏนอกเมืองหลวงและชูธงต่อต้านราชครูแต่เมืองหลวงก็ยัง นับว่าสงบสันติเห็นได้ชัดว่าสามัญชนคนทั่วไปนั้นยังสนับสนุนราชครูสันตินิรันดร์ปฏิรูปสำนักทั้งหลายและก่อตั้งโรงเรียนประถมฐานวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเพื่อรวบรวมเอาผู้มีพรสวรรค์จากทั่วแดนดินดังณบันทิตทั่วโลกล่าจึงเป็นทรัพยากรใช้สอยของจักรประดิษฐ์ข้าได้ยินคนกล่าวว่าจักรวรรดิสันตินิรันดร์ที่แท้แล้วก็คือสำนักที่สวมคราบจักรวรรดิหากว่าเต๋าจือแอ่งสำนักเต๋ามาขวางประตูและไม่มีบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิคนใดเลยที่สามารถเอาชนะเขาได้เช่นนั้นการปฏิรูปของราชครูจะมีดีอะไร เว่ยหยงมองตาค้างและพึมพำนี่ไม่ใช่แค่โจมตีหัวใจแต่คือการสังหารหัวใจ